ครูเน่คะพอดีว่าครูป้ายเอาแก้วมาฝากค่ะ
หลายใบเลยครูฝ้ายขอบคุณนะคะ คุณแม่กำลังจะให้เด็กทำของใช้ประดิษฐ์อยู่พอดีเลย
อ๋อ
ค่ะ
พอดีเลยค่ะ
ดีมากเลย ขอบคุณนะคะ
เอ๊ะ คุณเน่คะ
ค่ะ
คุณเน่ทำสื่อชนิดของคำใช่ไหมคะ เรื่องของคำเชื่อมเหรอคะเนี่ย ค่ะคุณเน่ทำอ่าสื่อได้น่ารักมากเลยนะคะ เรื่องของชนิดของคำอ่าคำเชื่อมหรือคำสันธานใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
คุณแม่ก็หวังว่าเด็กเด็กจะเข้าใจค่ะ ค่ะ
อืมเนาะอุ้ยขนาดหนูยังอยู่ในห้องภาษาไทยยังไม่ได้ติดขนาดนี้เลยนะคะคุณเนตรเออ ดูของคุณเนตรมีทั้งอ่ะ คำเชื่อมสมพักคำเชื่อมอนุประโยคคำเชื่อมเสริมคำเชื่อมสัมพันธสารแล้วก็ยังมีตัวอย่างให้เด็กๆดูด้วยโหสุดยอดค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยน้ำหก
ว้า โอ๊ยใครมาทำน้ำหกไว้ตรงนี้เนี่ย
คุณแม่หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจ เพราะครูฝ้ายอ่านแล้วครูฝ้ายเข้าใจอย่างนี้เลย
ว้า
อืมคุณเนตรคะเหมือนเมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงครูกิ๊กอุทานหรือเปล่าคะ
ใช่ เสียงเหมือนเป็นอะไรอะไปดูกันเถอะ
ไปดูกันเถอะค่ะ
ค่ะ ไปดูเลยใช่ กิ๊กเป็นอะไรอะ
กิ๊กกิ๊กเป็นอะไรอ่ะ
ใครไม่รู้ทำน้ำหกไว้ค่ะ
กิ๊ก
หนูก็เลยลื่น
กิ๊กเจ็บตรงไหนเปล่าวะฮะ
สะโพกหนูค่ะ
โอ้
อุ้ยตายแล้วเอาลุก
กิ๊กค่อยๆนะ
โอ้ โอ้จะช่วย
ค่อยๆนะคะ
จะช่วย
อ๋อ ไปไปไป
อุ้ย
ไป
เมื่อกี้ครูจันทำน้ำหกขอโทษนะครู
เออ
อ๋อ
กิ๊กลื่นเหรอคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะกำลังไปเอาไม้มาเช็ดเลยเนี่ย
โอเคค่ะคุณจัน
อืม
ขอโทษนะคะครูกิ๊กเจ็บเยอะหรือเปล่า
เออไม่เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ไหวอยู่ค่ะ
คุณเนตรคะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูฝ้ายพาคุณกิ๊กไปห้องพยาบาลก่อนนะคะ
โอเคค่ะคุณฝ้าย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินค่ะ
ค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำความสะอาดนะคุณจันเดี๋ยวคุณแม่ไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ
ค่ะเดี๋ยวรอค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ เราต้องมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ข้อหนึ่งเราต้องมีเอพรอนค่ะ ผ้ากันเปื้อนนะคะ ใส่ไว้กันสารเคมีเลอะเสื้อผ้าเรานะคะ อันที่สองนะคะ disposable Rubber glove นะคะ เป็นถุงมือที่ใช้แล้วทิ้งค่ะ และอันที่สามนะคะ mask ค่ะ disposable mask Mat ไว้สำหรับปิดนะคะ ป้องกันกลิ่นสารเคมีเข้าจมูกนะคะ และในการทำความสะอาดนะคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดห้องน้ำ เราใช้คำว่า bathroom cleaner bathroom cleaner มีสีชมพูอันนี้นะคะสำหรับขจัดคราบฝังแน่นค่ะ สีเขียวไม่ทำลายพื้นผิวค่ะ และสีฟ้าไว้ใช้ขจัดท่อตันนะคะ ไปนะคะ เป็น toilet brush ค่ะ อุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ เลือกแบบด้ามยาวค่ะ จะได้ไม่ต้องก้มหลังปวดหลังนะคะ เวลาขัดพื้นค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ คือ anti slip mat แผ่นรองการลื่นค่ะ และเมื่อขั้นตอนสุดท้ายเราทำความสะอาดห้องน้ำแล้วนะคะ ก็จะมี bathroom carpet ค่ะ เอาไว้สำหรับซับน้ำหน้าห้องน้ำนะคะ เช็ดเท้าด้วยค่ะ เราพร้อมไปทำความสะอาดห้องน้ำกันแล้ว ลุยเลยค่ะ
Okay, let's go.
ลำดับแรกนะคะ เราจะล้างโถส้วมก่อนนะคะ เราฉีดน้ำและใส่น้ำยาลงไปนะคะ พอประมาณ หลังจากนั้นใช้ toilet brush นะคะ แปรงขัดส้วมนะคะ ขัดถูให้ทั่วค่ะ บริเวณนี้เราถูให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นเราใช้น้ำค่ะ ฉีดให้สะอาดเลยนะคะ และเรา Flush Away กดชักโครกให้ของสกปรกลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้น ดึงที่นั่งขึ้นนะคะ แบบนี้
ก็จะใช้ม็อบนะคะผ้านะคะซับน้ำให้แห้ง เช็ดไปนะคะ
มาถึงขั้นตอนนี้นะคะขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วค่ะวางแผ่นกันลื่นนะคะไว้ตรงนี้เพราะว่าพื้นห้องน้ำยังเปียกอยู่และป้องกันคนลื่นล้มเกิดอุบัติเหตุค่ะ ห้องน้ำนะคะเราก็จะวาง ตรงนี้นะคะ bathroom carpet ค่ะก่อนเข้าห้องน้ำก็จะสะดวกในการที่ ให้เท้าแห้งด้วยนะคะ
เราก็ได้เรียนรู้เรื่อง
Flush away กดชักโครกทิ้งไป
สำหรับเด็กๆนะคะอ่ะที่วันนี้ได้สาระการเรียนรู้อะไรขอให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาที่ Tonkla Media ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย